บ่ายสูงตั้งเสค่ะวันเมื่อในวันที่ สิบหกเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้าค่ะนะเข้าย่ำกลางในเก้าโมงพบทบตั้งค่ะเฮาปานั่งอยู่เพิ่นอ่านข่าวค่ะข่าวคือตั้นเฮาค่ะในในมาถมจ้อมกันกว่าค่ะนะ อ่าค่ะเดย้อนยิบเอาข่าว จุม สื่อข่าวใต้แรงมุนใหม่เขาเงาแรงมุนใหม่เขาเตรียมไว้ค่ะนะอ่ามาดูในพี่น้องเขากว่าค่ะ ย้อนเปิว่าคาหาเงา เงาตื้นมันโซสมันอันเป็นภาษาต่างอันอำหัน อ่าย้อนอะไรยินจมอย่างนำค่ะนะตีไหลเอามาอ่าน ซึกมันอ่องแป้ปังตึกตีเว้งหนองเขียวเสขึ้นกุ้มกำไรเนเว้งหนองเขียวเย้าตาเตขึ้นซิมเอาไรเว้งหนองเขียวในเตไลวาภายซึกมันเขาใจล็อกลายปลายตึกกูเปิงเปิงเสคัดใจปล่อยตึกมาเข้าตั้งหึงหกเลือนปลายปลายเสเลยหันซึกมันเขาเข้าถึงไรเนเว้งหนองเขียวเสียเย้าจังหาขึ้นเข้ากุ้มเนเว้งหนองเขียวกว่าลายเมื่อวันที่สิบห้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้าในวันเมื่อในก้อย ตีเว้งหนองเขียวเมื่อในยินว่าซึก ที เอ็น แอล เอ ที บี แอล เอ พี ดี เอฟ เก็บกองเก็บโคเขาเสถอยถอนออกไปออกเว้งหนองเขียวมดเย้าในเมื่อในแต่แลหันผายซึกมันเขาต่างในแคบหังอันสายซึกเขาอ่องป้อยตี เว้งหนองเขียวในวันเมื่อในโป้หมักมือกว่าเสิ่งเนินแนงตงก้นเย้ากอบใน ที เอ็น แอล เอ ในหนังหือจื้อเขาเตรียมลู่นั่นเฮ็ดเกียงต่าง อ่าย้อนนำค่ะเฮ็ดเกียงตั้งตึกตั้งถอยก้อยหืออำนั้นเป็นย้อนเขาเฮ็ดก็ พี ดี เอฟ เอา พี ดี เอฟ เฮ็ดโหตายต่างเขาแหละ อ่า จงเป็นกว่าจังไหนก็คืออำหูในค่ะนะอันนี้ก็อีกหนึ่งเงาลายค่ะเนาะ แขตื้นอำหันลีอำปันแห้งกำลื่นก็ยาเข็มบีบเงี้ยนคอเขาเคืองยางไฟเยาก็จังเป็นระยะอัน ที เอ็น แอล เอ ตึกซิมไลสิบสองเจเวงในเมืองใต้ปอดของและโฮมตั้งเจเวงอันมีในตึง เติงเวงเหลือนั่นก็ย้อนแห้ง พี ดี เอฟ ลายหมู่ลายจุ้มยื่นมือ ตึกกำจอยเขาเสสั่งตึกไลก้อยอันตายอันหายใต้ พี ดี เอฟ ออนไลน์นาไลตาแต่เป็น ที เอ็น แอล เอ นั่นน่ะ อันได้ก็ ไลขำพ้อนย้อนมันแต่จึงอำใจก้นเมืองก้อยหึงไว้ป้อยนองเขียวเย้ากว่า ป้อยหลงเตขึ้นแต่แทงตีเว้งเหลออำนั้นจอกแม่สีป้อเมืองง้อเมืองหลงเมืองมิดเมืองกุดน้ำคำเจ้าใน เขาขำตายเสตื้อตื้อตึกคืออำนั้นเตย่อมถอยปันง่ายๆหนังมันย้อนหือกอบในปังตึกปอกในซึกมันเป็นไผ่หลอดตึกซึกเดียนเอลเอซ้ำตังลักเส อ่าเป็นไผ่แห่ตึกเอาก้อยค่ะหือนี่ค่ะว่านะในแต่ก็เป็นอ่าฝีมือนำความจุ้มสื่อข่าว เงาแรงมุนใหม่แต่ไม่ค่ะเนาะยอก็ค่ะหันแทงข่าวโหนึงค่ะนะข่าวอ่า เอ็ม พี เอ ค่ะแต่ม้อยว่าได้ได้เป็นไผมันค่ะนะค่ะเดี๋ยวเอามาปิ่นให้ลูกปันตอนเร็ว ย้อนเปิ้นว่าเมืองกุดในซึก เอ่อซึกมันเตเข้าตึกเอาแหละกวนเมืองเขอันมาคุดค้ำคุดเสียงเจ้านั้นอ่อนกันอ่าถอยออก อ่อนกันไปออกตีเว้งเมืองกุดค่ะว่านะอ่านาตี อันเตียนเอาไว้กุ้มกำไว้เว้งเมืองกุด อันป้าเนตึงเว้งเหลือใน ยินข่าวว่าของสีซึกมันเขาตีเข้าเพียวตึกตีอันซิมเอาเว้งเมืองกุดขึ้นไหนแหละ อ่าเจ้า กวนไปมักมีเขาปารังเขอันเขามาขุดเสียงขุดคำอยู่เจ้าแน่อ่อนกันซิมโคซิมเรื่องให้ถอยออกยานไปเว้งเมืองกุดอยู่เย้าในค่ะนะย้อนสังเจ้าว่าเสียงเหลือนเหลือนที่เจ็ด เหลือนทนเจ็ดเหลือนจุไลในหมดกว่าจึงของสีซึกมันเตแต่เข้าตึกเพียวเอาขึ้นเว้งเมืองกุดว่านั่นแหละอ่าก้นเมือง ปืนตีและ ก้นมาเหตุการณ์ไปวังมีอ่อนกันถอยออกเนื้อเว้งเมืองกุดว่าในค่ะนะอ่าเมื่อไกลในก็เป็นข่าวเงาแรงมุนใหม่เขาเตรียมไว้ว่าซึกมันซิมไรกว่าเยาในค่ะนะ อ่าเว้งหนองเขียวเนี่ยยาวกว่าเยาเยาอันติสืบมาแทงแต่ก็ตีเป็นเว้งเลยแทงได้ก็อำหูไหลก้อยกาวาย่ำต่อเหลียวอันมีข่าวลือหลังอยู่แต่ก็ข่าว เอ็ม พี เอ เตรียมไว้ว่าเว้งเมืองกุดนะคะนะอันตีถูก อ่าของสีซึกมันเข้าตึกเพียวเอาเสียงเหลือแน่นะคะในก็ย้อนปันฟังถึงพี่น้องเขาลงหน้า ถ้าเลยห่างแฮนตูไว้ค่ะเนาะ ในก็ทางหัวหนึ่งค่ะนะ สืบเสียก็เนในมีแทงข่าวอิงสันกะค่ะนะ เมื่อในวันที่สิบหกเดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบห้าย่ำกลางในเจ้าเจ้า สามโมงปลายปลายในในค่ะนะ อิงสันกว่าตีเว้งเหลือนะคะอันหยันเงาตีเว้ง ชันเอตาสานเฮวก็แห้ง ตั้งแห้งมีกว่า สี่จุด เจ็ดกำหนึ่ง สี่จุดเจ็ดเก้ากำหนึ่งอ่า สี่จุดเก้ากำหนึ่งนะคะสั่นกว่าสองกำ อ่าแทงตีหนึ่งใน หยันเงากว่าที่เว้งเจ้าเสนะคะนะเว้งฝายหินค่ะเนาะอันนึงแทงตีนึงได้ก็เนเว้งเหลือกำเหลียวค่ะนะตีเนเว้งชายเอตาสันกำเหลียวย้อนนั่นแหละ มันเฮาแห้งน่ะอาลาแลก้นเว้งเหลือเขายำ อ่าอันเป็นไว้อันเก่านั่นก็มันอำลืมอะไรกันค่ะนะย้อนเปิ้นเนเว้งเหลือในกำกำมาสั่นอยู่ติ๊กๆแหละ เขาก็เลยฟังให้อยู่เลยฟังให้นอนอ่ะอันเมื่อคำว่าในก็ อ่ามันเลยว่าหาวแห้งค่ะนะ เดี๋ยวก็อ่อนกันตกใจเราตื่นกันอำเป็นรับเป็นนอนในค่ะเนาะ อืม เยาก็อันหยันเงาเตาลิ้นเนี่ยตั้งลึกเตาลิ้นเนี่ยมันป้นลึกแห้งย้อนอะไรมัน ตื้อเลยหับผู้เรื่องแห้งสั่นมัน แห้งในค่ะนะอ่ากำพองในเหมือนจังหนังตึกนอนหนูเนอกูก็เหมือนเปิ้นมาจัน กูให้เข่าอ่ะจังไหนคะนะแห้งถึงแต่นั่นนะคะ แห้งสั่นมันในครับผู้ไลถึง อ่าเว้งปังอู้เนี่ยค่ะ เว้งผาหินเว้งตะตาอู้เนี่ยค่ะนะอันสั่นเฮาแห้งเปลี่ยนจังไหนเนี่ยค่ะ อ่าเมื่อว่าเมื่อซุนได้ทำเป็นตีเมืองลาและเมือง อ่าเว้งเก้งตุงเมืองใต้เนี่ยค่ะเนาะอ่าสั่นอยู่ยาวตีหนึ่งอ่ะตีหนึ่งนะอัน อิงสันในก็ย่ำไว้เลยค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นทางเพศสภาวะค่ะเพน้ำท่วมก็จ่องตึกเดมีแต้มฮุกค่ะนะ อ่า ข้าวฝนไปหมดก็เฮาค่ะตึกได้เลยฟังเหมือนกันค่ะเนาะเพน้ำท่วม ย่อก็ขันค่ำขนาดพี่น้องหนึ่งจำได้เจ็ดสิบไปเก้าแสนค่ะขึ้นมาอีกหนึ่งเอาค่ะนะขันเงินในหนึ่งวัดไทยปักสำคัญไปห้าปีอเมริกันหนึ่งดอลลาร์ไลอยู่สี่เหงไปห้าปักเงินแขนหนึ่งหยวนไลอยู่หกปักไปสามคันค่ะจงกวยคบทบกันแทนค่ะเนาะย้อนสู้ปันพี่น้องเขาอยู่ดีกินหวานกระเด็นแคมสั่งมามีลีเป็นลอดเพกันกุติกูตั้งกูก็กูก้นเสกำติค่ะแค่นตัวกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันค่ะนำมาให้กำค่ะไม่ส่งกูก็กูก้นค่ะ